เฮ้ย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  เลี้ยวไปเลี้ยวไป
ที่โยกอยู่ในฟลอร์อ้าวขวาซ้ายขวาที่โยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายไม่อยากจะเซ็ตโยกเอาหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหนียวคงไม่เฉียวทุกผมเราบ้านพี่อยู่ฝั่งที่โน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งนี้พี่จะพาไปกินน้ำแต่น้องอยากกินอย่างโน้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้นต้องรอที่มีแบงค์พันถึงน้องคิดถึงชีวิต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 
โยกอยู่ในฟลอร์ ยกเอาไว้ยกเอาไว้
ที่โยกอยู่ในฟลอร์เอาขวาซ้ายขวาที่โยกอยู่ในฟลอร์เอาซ้ายขวาซ้ายถ้าอยากจะเซ็ตโยกเอาหาตูดมา
เอาตูด
หล่อที่เธอเหนียวคงไม่เฉียวทุกผมเราบ้านพี่อยู่ฝั่งโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งนี้พี่จะพาไปกินน้ำแต่น้องอยากกินอย่างโน้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้นต้องรอที่มีแบงค์พันถึงน้องคิดถึงชีวิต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 
ขวาก็ได้ชุดที่โยกเยอะ เฮ้ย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 โยกไว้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 โยกไปโยกไป
ขอทีขอทีได้ป่ะขอทีขอทีได้ป่ะขอทีขอทีได้ป่ะอ้าวขอทีขอทีได้ป่ะมาที่บอกแบบมาที่บอกแบบใจชื่อแบบไม่ต้องมาชื่อแบบไม่เป็นความดีจะเสียไม่เป็นความทุกที่ไม่เป็นในชื่อไม่เสียไม่เป็นในชาติมานี้ขอทีขอทีได้ป่ะขอทีขอทีได้ป่ะอ้าวขอทีขอทีได้ป่ะขอทีขอทีได้ป่ะ ขออีกสักทีขออีกสักที ขอทีขอทีได้ป่ะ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 แม่มาชื่อแบบแบบแม่มาชื่อแบบแบบแม่น้องชื่อแบบ ชื่อไม่เป็นความดีจะเสียไม่เป็นความดีจะเสียไม่เป็นในชื่อไม่เสียไม่เป็นช่างไม่มาเนี่ยขอทีขอทีได้ป่ะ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  เราทุกวันทั่วทุกวัน สลับแอบเหมือนกันสลับแอบเหมือนกัน
เพื่อนก็มีพี่มานั่งซ้อนกับพี่สิไปโยกไปโยกคุณแม่พี่ก็มีค่ะมาจับเอวไม่ใช่ครับเราไปโยกไปโยกดึงดึงพี่จะไปเที่ยวไปด้วยกันนะครับเราไปโยกไปโยกบางแสนที่ดีแสนดีบางแสนที่ดีแสนดีไปมาจ้าคนนี้พี่จะพาไปโยก ขี่กล้วยขี่กล้วยมา เรื่องกล้วยก็มีที่นั่งซ้อนกับพี่สมัยโยกมาโยกกูเตอร์พี่ก็มีไว้กับจับเอวพี่นะครับมาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาพี่จะพาไปด้วยกันไหมครับสมัยโยกมาโยกบางเวลาเนี่ยดีแสนดีบอกอาจารย์ฉันดีฉันดีมาไม่จากก็ดีแล้วพี่จะพาไปโยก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 
โยกเก่งทุกคนเลย
หมดรอบโอ้โหให้น้องๆดื่มน้ำดีๆพักขาบ้างสักครู่เดียวสักครู่เดียวโอ้โหแก๊งนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
สุดจริงสุดจริง
แก๊งทีมงานขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นกันเองขอบคุณพี่น้องจากปากท่อพี่น้องใกล้เคียงนะครับ ขอย้อนยุคมาหนึ่งชุดจะจัดให้ในชุดต่อไปนะครับร่วมลำวันนี้ถือว่า มา ร่วมเป็นกำลังใจสร้างความอบอุ่นเป็นกันเองนะครับ
ช่างยอดจะไปเต้นแล้วฮะ
ครอบครัวคุณแม่สำเภาเนื้อนุ่มนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านเพื่อนๆมาจากหลายๆที่ก็ ถือว่ามาพบปะนะครับ
ชุดนี้เขาไม่อยากลงแล้ว เมื่อกี้เขายกในฟอร์นี้ชุดนี้น่าจะยกในฟอร์
ยกเก่งมากเลย
ยกไม่ได้หลาย ตอนนี้ก็บอกว่าเตี้ยลงเตี้ยลงลุกขึ้นจาก
ขอน้ำกินหน่อย
กระดูกล่างเลยกระดูกล่างเลยทีเดียว เดี๋ยวขออนุญาตให้อย่าให้มือเบรกลงไปปัสสาวะ
ได้
เอามือเบรกไปชักว่าวเหรอฮะ
ไม่ไปเยี่ยวครับไปเยี่ยว
โอเค
เป็นกันเองวันนี้นะครับที่ดีขอบคุณพี่โอ๊ตอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากด้วยกับพวกเราฮอลิเดย์เพชรบุรีกับ ที่รูปแบบวันนี้มาเป็นแบบลำวงวาไรตี้หลากหลายแนวด้วยกันครับผมจะเป็นงานบวชงานบุญแต่งงานทานเลี้ยงต่างๆก็ แนะนำกัน
มีใครใจดีโอน
รูปแบบเป็น
ติ๊บมาซับเหงื่อให้น้องทิพย์ไหมคะ
ต่างๆวันนี้ขอบคุณจาก LB ใช่ไหม
ไม่มีชื่อ
น้องทิพย์จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์มา
ไม่มีชื่อโบชื่อ
อ๋อไม่ใช่
ชบาชื่อปุกกี้ชื่อหลิวชื่ออะไรไม่มีเลย ไม่มีเลย
ตอนแรกจะลงเยอะกว่านี้นะ
หลิวก๊อฟปุกกี้ทิพย์ชบาโบไม่มีชื่อเลย
โอ้โหตอนนั้นเปิดทีครับเพราะเขาลองเสียงข้าวที่บินออกจาก
ไม่มีแรงเต้นแล้วนะไม่มีแรงเต้นแล้วนะ
หน้าซีดหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอมือกองแป๊บนึง
หรือเป็นกันเองนะครับขอบคุณที่
มือเบสมามือกองไปเนี่ย
คนละ500ก็ 3,000
ใส่สีแดงเลยพี่โอ๊ตบอก
ไม่ใช่
สีแดงแดงต้องโบนะครับ
เข้ากับวันอาทิตย์ด้วย
มีแต่ดาวทั้งนั้นเลยคณะนี้
วันนี้ปุกกี้รวยมากครับ
รวยมากค่ะแต่ยังไม่ได้ติ๊บเลยอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนเป็นเน็ตไอดอล
โอนติ๊บมาให้ได้นะคะ
ดาวเต้นเป็นเน็ตไอดอล
ถือว่าเห็นไปรวมๆเต็มหลังไปหมดเลย
ติดชื่อรอแล้วแต่ยังไม่ได้มาอะไร
ไม่มีแรงเต้นแล้ว ปกติก็ไม่มีแรงอยู่ด้วยมันวันนี้ไม่มีแรง
สบายๆเลยครับผมยังอยู่อีกยาวไกลสำหรับคืนนี้
อบตท่านนายก
อุ้ยขาเขายาว
ถามหาหนูตั้งแต่
เดี๋ยวมีทีมงานเบิร์ดของผมมาด้วย วันนี้ต้องมีฟังอะไรนะตอนแรกไม่เห็น
ร้อนฮะบวมนะอ๋อใช่
เสียติดมา
เฮ้ย ขอโทษเดี๋ยว MC
เขาอุตส่าห์งดข้าวเย็นไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว